มาแล้วลูกค้านะครับวันนี้นะผมมีนะรถกระบะสี่ประตูนะลูกค้านะครับเกียร์ออโต้นะครับแบรนด์หลักนะครับอย่าง Isuzu D-Max นะลูกค้าและที่สำคัญนะครับคันนี้นะลูกค้านะเป็นตัวท็อปสุดๆเลยนะฮะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว M นะครับและผมบอกเลยว่าออปชั่นครบมากๆนะครับนะตัวรถสวยมากๆเลยนะครับล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าเป็นสิบตัวยกสูงนะครับตัว Hi-Lander นะครับนะเป็นตัวขับสองนะฮะคันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับและผมบอกเลยว่าราคาดีมากนะครับพี่นัทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับนะก่อนไปชมคลิปเต็มนะครับผมเสเบอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นการดัน engagement ของตัวคลิปนะครับและนำคลิปดีๆแบบนี้มาเสนอให้กับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะครับลูกค้าผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ และราคาดีมากๆเลยนะครับนะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะพาไปดูคลิปเต็มนะครับรีวิวทุกซอกทุกมุมกับเจ้า หนึ่งจุดเก้า นี่ครับตัว M คันนี้กันเลยลูกค้านะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับจบปีจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นสิบตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันเลยนะฮะหลังจากนี้ครับผม สวัสดีครับนะครับพวกผมเซอร์เบิร์นนะครับนะวันนี้นะครับผมมีนะฮะรถนะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบ็คแบรนด์หลักนะครับอย่าง Isuzu นะครับมานำเสนออีกหนึ่งคันเลยลูกค้าและผมบอกว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดๆเลยและที่สำคัญนะครับราคาดีมากๆเลยนะครับปีนะครับ สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับก่อนไปชมคลิปเต็มนะครับผมเซอร์เบิร์นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นการดัน engagement ของตัวคลิปนะครับและเป็นการนำคลิปดีๆนะฮะและรถดีๆแบบนี้มานำเสนอกับลูกค้าด้วยนะครับนะนะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะครับตัวเต็มนะฮะกับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้กันเลยนะครับนะสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับตัว M ลูกค้า HI-LANDER Cab สี่ นะครับเป็นสิบประตูยกสูงเกียร์ออโต้ลูกค้านะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยตัวรถนะครับได้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับจดปีจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ลูกค้าและเป็นสิบประตูยกสูงเกียร์ออโต้เลยนะครับมาพร้อมตัวสีขาวนะฮะสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับมาพร้อมกับนะฮะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ daytime นะครับ และไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลยพร้อมไฟเลี้ยวนะครับที่กันชนด้านหน้ามาให้แบบนี้เลยนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ถึง สี่ จุดเลยลูกค้านะครับออปชั่นเดียวกับ MU-X เลยนะลูกค้านะที่เป็นตัวท็อป Ultimate เลยนะครับนะกระจังหน้านะครับตัดด้วยสีโครเมียมแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะฮะตกแต่งด้วย piano black เอ่อ piano black สีดำแบบนี้เลยนะครับ นะลูกค้าดูเลยเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ถึง สี่ จุดเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับมันลอยนะลูกค้าปัดหน้าเงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมโลโก้อีซูแบบชัดเจนนะครับตัวล้อนะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับนะ สภาพสวยๆเลยนะครับรัดยาง Bridgestone เลยลูกค้าสภาพกริบๆเลยนะครับยางปี สองพันสิบเก้า ตรงรุ่นเลยนะฮะยางดอกยางยังแน่นอยู่นะพี่นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองพิจารณาให้จากตัวบอสอีกทีนึงนะฮะว่า ให้บอสพิจารณาให้ทีหนึ่งนะครับว่าตัวนะครับนะยางเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าได้ไหมแต่ผมบอกเลยว่าเปลี่ยนให้ได้นะครับนะแต่ว่ายางยังดอดขนาดอยู่ว่าแต่ว่ายางมาหลายปีแล้วนะแต่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะจัดการให้นะครับบนด้านข้างมีให้ลูกค้านะนะสติกเกอร์นะครับ Highlander อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับนะกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับมีกันสาดมาให้ทั้งสี่บานเลยนะครับสภาพเป็นสวยเลยนะครับปืนเปิดประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมนะที่สำคัญนะครับคันนี้นะลูกค้าเป็นในส่วนของ smart keyless แล้วเรียบร้อยนะครับภายในได้เบาะหนังสีดำนะครับตัดด้วยสีขาวนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้ามาให้แบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมตัวโครงสร้างนะครับที่เป็นเกรด A เหมือนเดิมเลยลูกค้า สภาพกริบๆเลยนะแล้วผมบอกเลยนะลูกค้าว่า D-Max เนี่ย ที่ผมได้มาทุกคันคือสภาพดีมากๆห้องเครื่องมาร์ค ห้องเครื่องอยู่ครบเลยนะครับนะและผมบอกเลยว่าราคาดีมากนะครับคันนี้นะ ในส่วนของโครงสร้างนะลูกค้านะเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลย ลูกค้าอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเพราะว่าตัวรถเป็นสีขาวนะมันจะกลืนไปเลยถ้าเป็นสีขาวอาจจะมองไม่ชัดนะแต่ว่าตัวรถนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะลูกค้านะตัวหัวน็อตนะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลย ใครหาอยู่นะพี่นะ รีบมาจัดได้เลยนะครับนะกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะลูกค้านะ เครดิตดีนะครับสามารถนะครับอนุมัติผลไฟแนนซ์นะครับได้ภายในเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นนะครับและสามารถรับรถกลับบ้านได้ภายในวันเลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับลูกค้ามาพร้อม warranty หลังการขายให้นะครับในส่วนของเครื่องเกียร์นะครับให้ถึงหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลเลยนะครับบริการช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆลูกค้าพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะใครสนใจนะครับนะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยลูกค้านะครับนะช่วงล่างด้านหลังนะครับสภาพสวยๆเลยลูกค้า ไม่มีคราบสนิมเลยนะฮะอันนี้คือรถนะครับ พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับล้อแม็กไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะใครสนใจก็รีบมาจัดให้เลยพี่นะราคาดีๆราคาเราแน่นอนนะครับด้านหลังนะครับได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะลูกค้าสภาพสวยๆเลยครับเป็นสองชั้นแบบนี้เลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับตัว เอ็ม นะครับลูกค้า ดี ดี ไอ นะตัวรหัสเครื่องยนต์อยู่ครบนะครับนะสติ๊กเกอร์นะครับ ISUZU D-MAX อยู่ครบนะครับบนด้านหลังมีให้นะลูกค้านะมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึงสี่จุดเลยนะครับมือเปิดฝาท้ายแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกล้องถอยหลังบินให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับนะ ตัวแม็กไลเนอร์นะครับได้เป็นของ Isuzu นะลูกค้าสภาพสวยๆเลยกริบๆเลยนะครับแทบไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนเลยนะครับมาพร้อมกับตัวโครงสร้างนะครับลูกค้าที่เป็นเกรด A เหมือนเดิมเลยนะครับผมจะเน้นย้ำเรื่องโครงสร้างตลอดนะครับลูกค้าถ้าใครที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมว่าโครงสร้างนะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับในอนาคตนะครับถ้าลูกค้าไปขายนะครับ เพื่อจะขยับรถนะครับนะลูกค้าสามารถไปขายที่ไหนให้ก็ได้นะครับทุกที่ให้รับซื้อที่หมดนะครับเพราะว่ารถของผมนะรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวร่องก็แทบไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยพี่นะฮะด้านบนนะครับนะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ครบๆเลยนะครับใครสนใจก็รีบมาจับรีบมาจองได้เลยที่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นะไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้สวยๆเลย นะครับใครสนใจก็เอารีบมาจัดได้เลยนะครับล้อแม็กนะครับพี่นะแทบไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักเลยนะครับนะช่วงล่างนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลย เดิมๆโรงงานพี่นะครับนี่ก็ปี สองพันสิบเก้า นะพี่นะเลขมาอยู่แสนกลางเท่านั้นเองนะครับแต่ผมบอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับและที่สำคัญนะตัวรถนะครับพี่นะสวยๆเลย นะดูช่วงล่างได้เลยนะครับนะยางอะไรนะครับนะ แหลกด้านหลังนะครับ สภาพกริบๆเลย นะครับนะตัวโช้คต่างๆนะครับนะสภาพคมๆแบบนี้เลยนะฮะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับมาพร้อม warranty หลังการขายนะครับให้ลูกค้าถึง หนึ่ง ปี หมื่น โลเลยนะครับและทุกคันนะครับนะผ่านการตรวจนะครับจากหน่วยงานกลางให้ลูกค้าทุกคันนะครับรับรองนะครับรับประกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกค้าเลยนะครับลูกค้าจะได้สบายใจนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีซื้อไฟแนนซ์นะครับหรือกรณีซื้อสดนะครับผมมีบริการตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางให้ลูกค้าทุกเคสนะครับและเป็นนโยบายของไฟแนนซ์ด้วยนะครับว่า รถทุกคันนะครับต้องตรวจนะครับจากหน่วยงานกลางนะครับนะก่อนส่ง เซ็นไฟแนนซ์ทุกคันเลยนะครับนะลูกค้าสบายใจได้เลยว่าลูกค้านะครับ จะได้รถที่ดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีผ่านการนะครับประสบอุบัติเหตุหนักนะครับหรือพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับนะใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้พี่นะฮะที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สามนะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์นะครับเซลเบิร์ดนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะและที่สำคัญนะครับนะ มาพร้อมมาติดหลังการขายให้แบบจุกๆเน้นๆเลยนะครับนะ ใครสนใจก็รีบมาจับรีบมาจองได้เลยพี่ราคาดีๆราคาเรานะครับอยู่เพียงแค่ห้าแสนห้าหมื่น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่เพียง หมื่น เท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับมาพร้อมมาติดหลังการขายให้แบบจุกๆเลยนะครับหนึ่งปี หมื่น โลนะครับในส่วนเครื่องเกียร์นะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับ ให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนออปชันด้านในกันต่อนะครับลูกค้าว่าออปชันด้านในนะครับมีอะไรให้ลูกค้าบ้างและผมบอกเลยว่าด้านในคันนี้ลูกค้าสวยมากๆและออปชันครบมากๆเลยนะครับใครที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนออปชันด้านในกันต่อนะลูกค้าว่ามีอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อเลยอ่ามาด้านในต่อเลยเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ลูกค้าดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ อ่าเป็นปุ่ม push start แล้วเรียบร้อยนะครับชึ่งเดียวคือติดเลยพี่สภาพคือกิ๊บๆเลยคันนี้นะหน้าปัดสวยๆนะครับตรงกลางแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับนะอันนี้คือมาตรฐานกุญแจใกล้จะหมดนะลูกค้านะเพราะว่ากุญแจอยู่ที่มือผมตอนนี้นะฮะกุญแจเป็น smart keyless แล้วเรียบร้อยนะครับนะเหมือน MU-X เป๊ะเลยพี่คันนี้เลขมาอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับกับรถปี สองพันสิบเก้าจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ พี่รถ ห้า ปีนะผมว่าไม่เยอะนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะลูกค้านะครับให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพร้อม cruise control มาให้ครบๆเลยนะครับด้านหน้านะครับนะในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับได้คอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับนะสภาพสวยๆเลย ตัดด้วยด้ายสีขาวนะครับนะแล้วก็ตรงนี้นะฮะมีในส่วนของ ที่เก็บของมาให้เดี๋ยวเก็บพวกนามบัตรนะครับ หรือพวกเอ่อบัตรต่างๆนะครับนะที่เกี่ยวกับการขับขี่นะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการขับขี่นะครับ Easy Pass อะไรต่างๆนะครับคู่มือครบชัดเจนนะครับช่องเก็บของด้านบนและด้านล่างมีให้สองช่องนะครับนะสภาพสวยๆเลยนะครับแต่ที่สำคัญนะที่ผมชอบที่สุดนะลูกค้านะตรงนี้ผมพูดตรงๆเลย ตรงจอกลางทัชสกรีนนะครับหน้าจอใหญ่มากนะครับและเป็นหน้าจอตัวเดียวกับ Isuzu Mu X นะครับ สามจุดศูนย์ Ultimate ตัวท็อปเลย ลูกค้า เอาระบบเดียวกันเลยนะครับนะและที่สำคัญนะ สามารถ Apple CarPlay และ Android Auto มาให้ได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะลูกค้าคันนี้นะครับ มีในส่วนของระบบนำทาง Navigator มาให้ด้วยและนะครับ ลูกค้าสามารถบันทึกนะครับ ได้ถึง หก จุดเลยลูกค้าบ้านนะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้แค่ ห้า นะลูกค้า แต่ว่าอันที่ หก คือบ้านนะครับพูดง่ายๆเลยได้ หก จุดเลยลูกค้านะครับ แล้วก็สามารถนะครับ แสดงนะครับบันทึกการติดตามนะครับ การจราจรนะครับ แก้ไขเส้นทางนะครับ ภาพรวมเส้นทางนะครับโหลดเส้นทางให้ลูกค้าได้ครบเลยนะครับนะสวยๆเลยลูกค้าสภาพนะครับ และดูนะครับ ระบบนำทาง Navigator คือชัดเจนมากพี่ และผมบอกเลยว่าราคาดีมากนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนหมื่นเดียวแต่พี่ได้ออปชั่นครบๆแบบนี้เลยนะครับนะใครสนใจนะครับก็รีบมาจับรีบมาจองได้เลยพี่กับราคาดีๆ ราคาเราๆนะครับ ผมบอกเลยว่าราคาดีมากนะครับอ่ะผมลองค้นหาให้ดูนิดหนึ่งเลยกันนะครับนะ ในส่วนของนะครับชื่อนะครับ อ่านะครับนะ อ่ะผมกดตามที่เขากดไปเลย นะครับ น่าจะง่ายที่สุด อ่ะขึ้นมาเลยลูกค้าเป็นไงนะครับนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับหรือนะครับถ้าไม่ใช้ตัวนี้นะลูกค้าก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ให้ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าราคาดีมากนะครับพี่และผ่อนแค่หมื่นเดียวนะเครดิตดีฟรีดาวน์อีกต่างหากไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวและที่สำคัญนะลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถอนุมัติผลไฟแนนซ์ได้ภายใน สอง ชั่วโมง และสามารถรับรถกลับบ้านได้ภายในวันเลยนะครับและที่หนึ่งที่ผมบอกนะครับว่าเหมือน Isuzu มากคือด้านล่างลูกค้าตัวนี้ตัวแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะเป็นแบบ dual zone นะครับเป็นเหมือนตัวเดียวกับ MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate เลยนะครับสวยมากนะครับผมชอบตรงนี้มากๆเลยในการส่วนตัวนะครับนะ สภาพสวยๆเลย ตอนนี้ก็มีช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับและช่องชาร์จไฟแบบจุดบุหรี่มาให้นะครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับนะมีระบบในส่วนของ parking มาให้ด้วยนะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วให้นะครับและช่องเก็บของมาให้แบบนี้เลยนะครับแต่ด้านบนนะครับได้ผ้าหลังคาสีเทาลูกค้าไม่มีรอยการเจิมใดๆทั้งสิ้นนะครับมีในส่วนของที่เก็บไว้ด้านหน้าให้นะครับนะอันนี้หนึ่งนิดนึงเดี๋ยวผมให้พี่เขาดูแลให้ทีนึงนะครับนะนิดหน่อยนะครับนะรถมีปัญหาอยู่เออรถมีตำหนิอยู่แล้วครับพี่นิดๆหน่อยๆนะครับในสำหรับมือสองแต่ว่าผมว่าเออตำหนิแค่นี้ผมว่าลูกค้าเข้าใจได้นะมันไม่ได้แบบเสียหายนะครับนะนะสติกเกอร์แอร์แบ็กนะครับนะม่านบังแดดด้านหน้าผู้โดยสารตอนหน้าอยู่ครบทั้งด้านนอกและด้านในเลยนะครับพร้อมกระจกและไฟมาให้แบบนี้เลยนะครับนะ พอเป็นตัวท็อปสุดนะครับพี่มันจะมีครบทุกอย่างเลยเห็นไหมฮะฝั่งของขับมันก็มีให้นะครับใครสนใจก็ Isuzu Mu X เออ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับตัว M นะลูกค้านะ HI-LANDER Cab โฟร์ นะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับมากับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับนะกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซ้ายขวาให้ครบๆเลย ได้มากับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับแล้วก็มาพร้อม warranty หลังการขายเครื่องเกียร์นะครับให้ถึงนะครับหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลเลยนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้เรียบร้อยสมบูรณ์ก่อนส่งมอบทุกคันเลยนะครับมีส่วนของปุ่มนะครับ auto start stop มาให้ด้วยนะครับมีที่วางแก้วให้ตรงนี้อีกหนึ่งอันเลยนะครับนะสะดวกสบายมากนะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับลูกค้าด้านแผงประตูสีดำนะครับตัดด้วยนะครับหนังสีดำและด้านสีขาวนะครับแต่ตรงนี้เป็นสีเทาแล้วลูกค้านะ สวยมากนะครับนะนะสวิตช์กระจกนะครับนะมาให้ครบเลยปลดล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้ามาให้ครบแบบนี้เลยนะครับนะใครสนใจก็รีบมาจัดได้เลยพี่กับราคาดีๆราคาเราห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับนะแต่งประตูสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็ได้เบาะหนังสีดำนะครับแต่ได้สีขาวสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะที่เท้าแขนก็ดึงลงมาได้นะครับพร้อมมีที่วางแก้วให้ถึงสองใบเลย นะแล้วก็นะครับมีในส่วนของนะแอร์ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้สองช่องและช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งช่องเลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่นะพี่นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะกับราคาดีๆราคาเรามีได้ที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุดๆเลยนะด้านบนนะมีลำโพงมาให้ถึงสองจุดเลย พร้อมไฟส่องสว่างตรงกลางให้อีกดวงหนึ่งนะฮะสภาพที่แบบนี้กับราคาเบาๆที่ราคาดีๆนะครับห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สามนะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์นะครับเซลเบอร์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะสามารถ add มาเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อลูกค้าว่าสภาพห้องเครื่องนะครับรถปี สองพันสิบเก้าจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเนี่ยสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างเละไหมสภาพห้องเครื่องสมบูรณ์ไหมเดี๋ยวพี่ได้เห็นกับตาตัวเองเลยนะครับว่ารถของเรานะครับรับประกันโครงสร้างเกรด เอ และนะครับเก็บรายละเอียดรถนะครับให้สมบูรณ์ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นะครับมาในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะลูกค้าคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับหรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับที่เป็นเครื่องยนต์นะครับ ดี ดี ไอ นะครับนะของ Isuzu นะครับที่ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะลูกค้านะ บ้านเรานะครับได้รับความนิยมมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับเชิงพาณิชย์หรือเชิงธุรกิจหรือว่าเชิงนะครับใช้ชีวิตประจำวันนะเพราะผมบอกเลยว่าประหยัดนะครับและ เครื่องยนต์ไม่ค่อยมีปัญหานะครับใช้งานได้ทุกวันนะครับสะดวกสบายและอัตราการเร่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของฝาครอบเครื่องนะครับลูกค้านะครับโลโก้นะครับ Isuzu D-Max นะครับเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ อยู่ครบเลยตัวฝานะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับฝาถังน้ำมันเครื่องนะครับอยู่แบบนี้เดิมๆจากโรงงานสภาพสวยๆเลยนะครับในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะครับลูกค้าในส่วนของเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับฝาไม่มีแกะไม่มีไขเลยสภาพเป็นสวยเลยทั้งด้านบนและด้านนอกเลยนะฮะตัวหัวน็อตต่างๆนะลูกค้าคานด้านข้างนะครับไม่มีแกะเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยใครหาอยู่พี่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะราคาดีด้วยนะครับห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทผ่อนหมื่นเดียวพี่นะครับสภาพเป็นสวยเลยนะครับแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับลูกค้าสภาพเป็นสวยเลยมาจากโรงงานยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะฮะสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับ เพจมอกอยู่ครบเลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะกับราคาเบาๆห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทผ่อนหมื่นเดียวนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะใครหาอยู่นะพี่นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับนะตัวกล่องฟิวส์นะครับลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะฮะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับตัวสายไฟนะครับด้านหลังนะครับนะลูกค้านะอยู่ในสายขดนะครับแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับนะในส่วนของแบตเตอรี่นะครับคันนี้นะครับแบตเก่านะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ลูกค้าเพราะว่านี่เลย แบตสองปีแล้วนะครับไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวจัดการให้นะครับเพิ่งครบสองปีไปเมื่อวานเองลูกค้าสภาพสวยๆเลยแต่ว่ารถยังสตาร์ทปกติอยู่ไหมครับเห็นไหมครับลูกค้าตอนที่ผมสตาร์ทให้ลูกค้าดูใช่ไหมครับยังสตาร์ทชึ่งเดียวติดปกติเลยนะครับ ในส่วนของนะครับพัดลมด้านหน้านะครับมาจากโรงงานอยู่ครบนะครับตัวบาร์โค้ดนะครับและนะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยไม่มีร่องรอยการแตกมาจากโรงงานอยู่ครบเลยผมถึงบอกลูกค้านะครับว่าตัวนะครับ ห้องเครื่องของ Isuzu เนี่ยที่ผมได้มาแต่ละคันคือสภาพห้องเครื่องห้องเครื่องคือกริบมากๆนะครับมาจากโรงงานอยู่ครบทุกคันเลยที่ผมได้มานะลูกค้านะจากภาพสวยๆเลยตัวเทอร์โบเดิมๆจากโรงงานนะลูกค้ามาจากโรงงานอยู่ครบนะครับไอ้แต้มๆจุดๆนี้คือมาจากโรงงานนะครับพี่นะในส่วนของตัวกรองอากาศนะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับนะก็ service ตามปกติอยู่แล้วนะครับเพราะเราเปลี่ยนไส้กรองอยู่แล้วนะครับนะเราใช้รถทุกวันนะครับตัวฝุ่นเข้าไปนะครับมันอาจจะอุดตันได้นะครับห้องเครื่องแห้งๆทีเลยลูกค้านะครับตัว เอ บี เอส นะลูกค้าสายไฟไม่มีฉีกขาดเลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะใครสนใจก็รีบมาจับรีบมาจองได้เลยที่กับราคาเพียงแค่ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับด้านบนนะลูกค้าแผนการความร้อนมีให้นะครับมีรถตามการใช้งานตามปกตินะครับหัวน็อตนะครับเป็นอาร์คสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสติ๊กเกอร์เนียนๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับแต่ก็นะครับใครสนใจก็คันนี้นะฮะ เป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับตัว M นะครับ HI-LANDER Cab โฟร์ นะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น นะครับนะขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับมาพร้อมมาที่หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงสอง หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลเลยนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับและที่สำคัญนะครับรถทุกคันของผมนะครับมีการตรวจนะครับจากหน่วยงานกลางนะครับที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับนะครับรองรับตัวประกันอ่ารองรับนะครับ warranty ในส่วนของตัวเครื่องตัวตัวถังนะครับว่าตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับพี่นะกับราคาดีๆราคาเราเราแค่นี้นะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม เป็นไงบ้างครับลูกค้ากับการรีวิวนะลูกค้านะครับทุกซอกทุกมุมนะกับเจ้า Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว M คันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นนะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว M นะครับ HI-LANDER Cab โฟร์ นะครับสิบตัวสูงเกียร์ออโต้คันนี้นะฮะมากับราคาเบาๆนะครับลูกค้าเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่เพียง หมื่น เท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับดอกเบี้ยนะครับเป็นไปตามเงื่อนไขไฟแนนซ์กำหนดแต่ผมบอกเลยว่าดอกเบี้ยไม่แพงนะถ้าลูกค้ารู้ว่าตัวเครดิตดีนะครับสามารถอนุมัติผลไฟแนนซ์นะครับได้ภายในเพียงสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับและ สามารถนะครับรับรถกลับบ้านได้ภายในวันด้วยนะครับเพราะว่ารถของผมนะครับทุกคันนะครับนะ พร้อมส่งมอบทุกคันและนะครับทุกคันนะครับมีการตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางนะครับที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับนะครับว่าผลตรวจของเขานะครับมีประสิทธิภาพนะครับและนะครับไม่สามารถโกงหรือฮั้วกับตัวตรงนั้นได้เลยนะครับนะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมมีนะครับบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับและมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเช่นกันเลยนะครับผมนะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม นะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับเซลเบอร์นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะสำหรับใครที่ดูคลิปผมแล้วนะครับลูกค้านะแล้วสนใจนะครับนะและก็จะถามผมกลับมาว่าแล้วพี่จะมั่นใจได้ยังไงว่ารถของน้องนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะคำถามข้อนี้นะครับผมตอบให้ลูกค้าง่ายๆเลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่ซื้อกรณีไฟแนนซ์นะครับตอนนี้นะครับไฟแนนซ์นะครับทุกไฟแนนซ์ของผมนะครับนะที่เรา co อยู่ตอนนี้นะครับต้องตรวจรถจากหน่วยงานกลางทุกคันนะครับนะว่ารถคันนี้นะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะอย่างที่หนึ่งเลยนะครับเพราะว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าซื้อไฟแนนซ์เนี่ยถ้าผมไม่มีผลตรวจไปให้นะครับเขาจะไม่พิจารณาสินเชื่อให้กับลูกค้าเลยนะครับนะและนะครับต้องรอผลตรวจเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผม co อยู่สามที่นะครับ One Two Car Inspection นะครับ Glue Inspection นะครับเรียก Lemonade นะครับหรือชีกันเองนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานกลางที่เรา co อยู่ตอนนี้นะครับและได้การยอมรับนะครับจากตัวไฟแนนซ์นะครับว่าผลตรวจของสามบริษัทนี้นะครับมีประสิทธิภาพนะครับในการตรวจรถนะครับและเชื่อถือได้นะครับนะอันนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยต่อให้ลูกค้าอยู่ไกลนะครับไม่สะดวกมาดูรถจริงแต่ว่าดูคลิปผมแล้วนะครับโอเคตัวรถนะไว้ใจนะครับนะเพราะว่าผมมีบริษัทตั้งชัดเจนนะครับลูกค้าก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะ ขับรถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม นะฮะ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะฮะเซลเบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยและที่สำคัญนะลูกค้านะครับนะผมบอกให้เลยนะครับลูกค้าที่ซื้อสดไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะว่าผมตรวจรถให้ลูกค้าเช่นกันเพราะว่าผมรับประกันโครงสร้างเกรด A ให้กับลูกค้าทุกคนเลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Isuzu หนึ่งจุดเก้า ตัว M นะครับ HI-LANDER Cab โฟร์ นะฮะสี่ตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะครับปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับที่สำคัญนะครับมาพร้อม warranty หลังการขายเครื่องเกียร์ให้ถึง หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับ ให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับและที่สำคัญนะครับรถทุกคันนะครับสามารถนะครับ อนุมัติผลไฟแนนซ์ได้ภายใน สอง ชั่วโมง และสามารถรับรถกลับบ้านได้ภายในวันทุกคันนะครับ และที่สำคัญนะครับทุกคันนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะจากหน่วยงานกลางนะครับที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับนะครับในผลตรวจของนั่นเองนะครับนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ สนใจรถนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะก่อนจากกันนะครับผมเซเบิร์นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำคลิปดีๆและนำรถดีๆแบบนี้มานำเสนอให้กับลูกค้าด้วยนะครับนะ แล้วก็นะครับยังไงก็จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ผมเซเบิร์นต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ